กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรสุตาภรณ์ พระคุณท่านที่เคารพอย่างสูง และเรียนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินพร้อมเครื่องบริวารพระกฐิน ตามที่นายรัชพลตนักยศ นางปริชาติตนักยศ ขอพระราชทานมาทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณพระอารามนี้ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงขอภาวนาถวายจตุปัจจัย ถวายพระราชกุศล มีรายการดังต่อไปนี้ ถวายบำรุงและบูรณะพระอาราม 1,223,650 บาท ถวายพระธรรมวชิรสุตาภรณ์ องค์ครอง 10,000 บาท ถวายพระสงฆ์ 41,500 บาท ถวายสามเณร 14,400 บาท ให้ทุนการศึกษา 22,000 บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ 46,000 บาท รวมทั้งสิ้น 1,377,550 บาท จึงประกาศเพื่อพระสงฆ์ทั้งปวง อุบาสกอุบาสิกา และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้โปรดทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกัน สาธุ
สาธุ
เรียนเชิญครับ
และในลำดับนี้กราบเรียนเชิญท่านรัชพลและท่านปริชาติตระหนักยศได้ถวายใบปวารณาและจตุปัจจัยค่ะ ตามที่ได้ประกาศไว้ค่ะ ทีนี้ ก่อนกลับลาพระรัตนตรัยไหม บริจาคหรือกลับลาก่อน แล้วค่อยบริจาค เชิญมอบทุนดูเอาตกลงอันไหนก่อนกราบพระก่อนกราบพระกราบพระอรหังสมา